สวัสดีครับผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนะครับผมจะมาเปิดลูกบาศก์ในตำนานเลเวล 5 6 7 8 นะครับผมหลายคนก็คงซื้อแพ็ค 500 แล้วนำวัตถุดิบมาแลกลูกบาศก์ในตำนานเนี่ยไปเปิดกันแล้วเนาะ นี่นะครับลูกบาศก์เลเวล 8 เลเวล 7 เลเวล 6 เลเวล 5 นะครับผม ของรางวัลก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ เลเวล 5 ก็จะได้เนี่ยพวกวัตถุดิบเพื่อนำไปรวมนะครับ เลเวล 6 ก็นี่เลยเออร์วินน้องแกะImmortal คาเมน ลูกบาศก์เลเวล 7 ก็พวกตำนานนะครับตำนาน 3 การ์ดเนี่ยแล้วก็อื่นๆนะ เลเวล 8 ก็นี่เลยโกรนี่คาเมน นักรบอัคคีสุดสาครเนาะแล้วก็แสงแห่งตำนานส่วนลูกบาศก์ 9 ชั่วโมงก็ตามนี้เลยนะครับ ออโรร่าเนี่ย ผมปิดไปแล้วนะครับแต่ว่าหลายนั้นน่ะผมโดน YouTube ลบไปนะ ไปเราไปแลกเพื่อไปเปิดกันเริ่มกันที่ลูกบาศก์เลเวล 8 เลยไหม อ่ะลูกบาศก์เลเวล 8 เลยนะครับ ปั๊บ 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 สี่ลูกนะลูกบาศก์เลเวล 8 ปั๊บต่อไปเลเวล 7 นะ ปั๊บ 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 ลูกบาศก์เต็ม ปั๊บ ลูกบาศก์เลเวล 8 นะ เปิดของดีก่อนเลยนะเนี่ย ปั๊บ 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 หมุนเลยนะครับ100เพชร หรือจะเปิด ดูโฆษณาฟรีก็ได้นะ อีโวโกรนี่ การ์ดนี้ยังไม่มีพอดีเลยขอตำนานหน่อยได้ไหม โกรนี่ นักรบอัคคีสุดสาคร อะไรเอ่ย โกรนี่โอ้โหโกรนี่3ใบเลย ลูกบาศก์เลเวล 7 นะ ปั๊บ ชุดออโรร่า A บวก ของอัญมณี epic ชุดออโรร่า A บวก ปั๊บ คุ้มไหมเนี่ย ลูกบาศก์ เลเวล 7เลเวล 6เลเวล 5 เนี่ย ปั๊บ อันนี้ลูกบาศก์เลเวล 7 นะ ปั๊บ ปั๊บอันนี้ 6 แล้ว ฟาบ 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 ฟาบพอเนาะ ล้นไหมเนี่ย ไม่ล้นอ่ะหมุน หมุน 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 เปิด อันนี้ลูกบาศก์เลเวล7นะ ชุดออโรร่าไอบวก Immortal คาเมนอู้ตำนานด้วยนะ ตำนาน Immortal คาเมนนะครับ ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นี่ ผมแนะนำเลยเปิดนะครับ เปิดเลยอู้ มงกุฎออโรร่า ชุดออโรร่า A บวก อันนี้6ชั่วโมงนะ ฟาบ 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 เปิดทีละร้อยเลยนะเนี่ย กอง อันนี้มันนี่ epic อะไรเอ่ย กองอัญมณี epic อีโวเออร์วิน ว้าบ เฮ้ย อีโวแอคเนทา ว้าว คุ้มเลย <laughs> ถ้าใครเนี่ยไม่มีการ์ดดีๆเล่นน่ะ หินเวทมนต์เอบวก ของอัญมณี ไมติคอล ซื้อจากตรงไหนพี่ไอ วัตถุดิบแรกไอ ลูกบาศก์ในตำนานนี่นะครับมาซื้อตรงนี้นะตรงร้านค้าตัวละครและจี้เครื่องรางเนี่ยซื้อแพ็คเนี้ยแพ็ค500หรือจะซื้อแพ็ค150ก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยมันได้แค่1ใบแต่อันเนี้ยมันได้ลุ้น5ใบนะ ไป รับลูกบาศก์ มาหมุนต่อหมุนเอ้ยรับ เลเวล6นะ ปั๊บ เลเวล5ว่าเลเวล5นี่ไม่คุ้มนะอย่าไปหมุนเลยไอ้ลูกบาศก์เลเวล5เนี่ย ปั๊บ ถ้าจะหมุนผมแนะนำว่าให้หมุนเลเวล7ขึ้นไป ส่วนเลเวล6กับเลเวล5น่ะ หมุนธรรมดาไม่ต้องใช้เพชรเปิด อ่ะ หมดไปเท่าไหร่เนี่ยโอ้ <laughs> หลายพันเพชรเหมือนกันนะเนี่ย 2-3 พันแล้วมั้ง ปั๊บ หมุนอันนี้เลเวล6นะ เลเวล6ของอัญมณี หินเวทมนต์ A บวก แล้วไอ้พวก หินเวทมนต์เนี่ยเอาไปทำอะไรได้ครับ เฮ้ยได้ลูกบาศก์เลเวล6อ๋อหมุนลูกบาศก์เลเวล5มีโอกาสได้ลูกบาศก์เลเวล6ด้วย หมุนอันนี้เลเวล5นะ เลเวล5ปั๊บ อันนี้เลเวล6ปั๊บ หินเวทมนต์ A บวก หมุน ปั๊บ เดี๋ยวไอ้พวก วัตถุดิบ A หรือไม่ A บวกหรือ S อะ จะเอาไปรวมให้ดูนะครับ ปั๊บลูกบาศก์เลเวล6เสีย <laughs> เพชรซ้ำซ้อนอ่ะหมุนลูกบาศก์เลเวล6นะ ชุดออโรร่าบวก ปั๊บ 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 กล่องอัญมณี B ปั๊บ กล่องอัญมณี B ปั๊บ ต่างหูออโรร่า A หมดแล้ว ทีนี้ เราไปดู ลูกบาศก์ มีอะไรให้รับได้บ้าง โอ้อัญมณีก็ยังไม่ครบนะ ต่อไป การ์ด วัตถุดิบ ที่เราได้มาเมื่อกี้ใช่ไหม มาที่คลังนะครับ จากนั้นน่ะเราก็ไปที่ เนี่ยการ์ดตัวละครนะครับ กดเข้าไปที่อีเวนต์มันจะมีวัตถุดิบ เนี่ยเห็นไหม วัตถุดิบเมื่อกี้ เลือก A ปั๊บ เนี่ยแล้วก็เอาวัตถุดิบ A เนี่ย มาอัพ ให้เต็มแล้วก็นำมารวมนะครับ เดี๋ยวผมขอไปอัพก่อนนะ ผมได้ไปอัพวัตถุดิบออโรร่า A กับ A บวกมาแล้วนะครับผมมันรวมเป็นขั้นบันไดนะรวมA ได้ A บวกแล้วก็รวม A บวกได้ S นะครับจากนั้นเราก็อัพ S ให้เต็มเพื่อนำไปรวมนะ เริ่มกันที่ A นะครับ นี่นะใช้วัตถุดิบ ปั๊บ กดเข้าไปมันขึ้นอีเวนต์อย่างเงี้ยแสดงว่ารวมแล้วได้วัตถุดิบอีเวนต์นะครับรวมนะครับปั๊บ ได้เลยเอ่ย ได้ชุดออโรร่า A บวก ปั๊บ เหมือนกันได้ไหมได้นะครับได้ A กับ A เหมือนกันก็ได้ ได้หินเวทมนต์มาปั๊บ ปั๊บ รวม คือรวมหลายขั้นมาก รวม A ไป A บวกเอ้ย รวม A ไป A บวกจากนั้นก็รวม A บวกไป S นะ ปั๊บ นี่นะครับ รวมเข้าไป รวมหา A บวกก่อน หินเวทมนต์A กับ A อีกคู่หนึ่ง ปั๊บ หินเวทมนต์โอ้ยผมกำลังขาดหินเวทมนต์พอดีเลย ต่อไป รวม A บวกนะครับ A บวกเนี่ยใช้ หินเวทมนต์ เนี่ยใช้หินเวทมนต์ กับ ชุดนะครับ นี่นะถ้าเกิดใช้เหมือนกันล่ะ ขอลองกันนะถ้าใช้เหมือนกันถ้าใช้ชุดกับชุดเหมือนกัน อ้าวก็ได้นะ ใช้ชุดกับชุดก็ได้เหมือนกันแต่เราเอานี่แหละ เอาชุดกับหินเวทมนต์นี่แหละเพื่อความชัวร์ รวมแล้ว ได้ S นะครับได้มงกุฎมาลองเหมือนกันดิ ลองชุดกับชุดดิ ปั๊บ ชุดกับชุด ได้เหมือนกันนะ แสดงว่า อะไรก็ได้รวมกันนะครับ รวมไปเลยงั้น ปั๊บ มงกุฎ อะไรออกยากเนี่ยคาถาปะ ปั๊บ มงกุฎ เดี๋ยวผมขอไปรวม A บวกที่ได้มาเมื่อกี้ก่อนนะ ผมไปอัพวัตถุดิบ S มาแล้วนะครับได้มา14ใบนะครับ14ใบก็7คู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มีโอกาสที่จะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับ นี่นะโอกาสที่จะได้นะครับมี Evo Greta 31 เปอร์ Evo Merial 22 เปอร์ Evo Crow 15 เปอร์ Evo Hunter Pill 27 เปอร์ Evo พระภัยมณี3เปอร์ Evo Black Horus 1 เปอร์ น่าจะ เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะ 0.5 เปอร์เนี่ยไอ้ Fire Lady Ocean Butterfly เนี่ย สุสาคร 0.08 เปอร์ Butterfly Queen Iris น่าจะราชินีผีเสื้อไอริสนะ 0.02 เปอร์โอ้โหแทบจะไม่มีโอกาสได้เลยนะแล้วก็อีโวชาชานะครับ 0.01 เปอร์โอ้โห ไอเนี่ยนะพวกเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรสุสาคร ราชินีผีเสื้อไอริสชาชาเนี่ย แทบจะไม่มีโอกาสได้เลยนะครับไปเราไปรวมกันนะครับผม ปั๊บ รวมเนี่ย ใช้วัตถุดิบอะไรก็ได้นะครับรวมนะเนี่ยใช้มงกุฎกับมงกุฎก็ได้ใช้มงกุฎกับคาถาก็ได้นะครับ เริ่มเลยดีกว่า รวมคู่แรกนะ ปึ๊บอีโวเมเลียว ใช้มงกุฎกับคาถามึงดิ นี่นะ คู่ที่สองนะ อีโวเกรต้าเนี่ยใครที่ไม่มีตัวตีบอสอีโวเกต้าจัดไป ฮันเตอร์พิว คู่ที่สี่ เกรต้า ลองคาถากับคาถามึงดิ ปั๊บ คู่ที่ห้าเนาะ ฮันเตอร์พิวโอ้ <laughs> วนอยู่แค่ ฮันเตอร์พิวเกรต้านี่ละมั้ง เกรต้า คู่สุดท้ายนะ ไปกัน ช้าช้าลูกราชินีผีเสื้อไอริสก็ได้อึ๊บ เอาเกรต้าไป <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปเปิดลูกบาศก์ในตำนานแล้วก็รวมวัตถุดิบนะใครที่อยากจะได้การ์ดดีๆเล่นก็ ไปจัดการ <laughs> ทำเหมือนผมได้เลยไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย